ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมากำลังนำธรรมะในหัวข้อว่าด้วยทุกขอริยสัจนะ โดยเฉพาะ บทว่าชาติปิทุกขาเนี่ยแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์โยม อาตมาก็โดยนำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเกิดการถือปฏิสนธิ ของขันธ์ห้าการได้มาซึ่งอายตนะการอุบัติขึ้นในภพภูมิใดภพภูมิหนึ่ง โดยเฉพาะภพของอบายภูมินะใน หลายๆวันก่อนที่ญาติโยมได้ฟังไปเนี่ย ก็เน้นการพรรณนาถึง ความเกิดมาในอบายภูมิว่าเป็นทุกข์อย่างไรเป็นความน่ากลัวของ วัฏสงสารว่าถ้าเราเกิดมาในวัฏสงสารเนี่ย และเกิดในอบายภูมิเนี่ยจะเป็น ภูมิที่ขันธ์ห้าได้รับความทุกข์ทรมานมากนะ วันนี้อาตมาเลือกเอาเนวิราชชาดกโยม ซึ่งเป็น อดีตชาติของพระพุทธเจ้านะที่ทรงเสวยพระชาติเป็น พระเจ้าเนมิราช อยู่ในชาดกเล่มที่หกสิบสามนะ ในชาตินี้ก็ถือว่าเป็นชาติใหญ่ ในทศชาติของพระโพธิสัตว์นะ ซึ่งในชาตินี้พระองค์ก็ทรง บำเพ็ญ อธิฐานบารมีโยม แล้วก็บารมีอื่นๆด้วยที่เป็นบริวาร ในตอนต้นสูตรอาตมาก็จะไม่อ่านให้ญาติโยมฟังนะอาตมาจะมาอ่านตรง ข้อความที่ พระเจ้าเนมิราชเนี่ย ได้นั่งรถไปกับมาตรีเทพบุตรซึ่งท้าวสกะ เทวราชได้รับสั่งให้มาตรีเนี่ยมารับ มารับพระเจ้าเนมิราชให้ไป ให้ไปให้จาริกไปเทวโลกนะซึ่งที่จริงเรื่องเรื่องเล่าย่อ สรุปในตอนต้นก่อนที่อาตมาจะอ่านตรงนี้ก็คือว่าในสมัยอดีตกาลนี่แหละคือพระ โพธิสัตว์ของเราเนี่ยก็เกิดเป็นพระราชา พระนามว่า เนมิราชนี่แหละโยมพระองค์ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรมทรงบริจาคทานมากมายทรงรักษาศีล อุโบสถศีลสั่งสอนประสงนิกร ให้ตั้งมั่นอยู่ในทานในศีล ในภาวนาเบื้องต้นเป็นต้นนะแต่ไม่ถึงกับเจริญวิปัสสนา ทีนี้ประชาชนที่ทำตาม คำสอนของพระเจ้าเนมิราชเนี่ยตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์มากมายโยมแต่ละคนแต่ละคนก็เกิดในสวรรค์เกิดในสวรรค์ ในชาตินี้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยืนยาวนานมากโยมเป็นเป็นเป็น แปดหมื่นสี่พัน ปีนะโยมนะ อายุยืนมาก ทีนี้ ประชาชนประสบนิกรแต่ละคนที่ ตายไปนี่ก็ล้วนได้เกิดในสวรรค์เกิดในสวรรค์ เทพบุตรเทพธิดาจำนวนมากนะโยมที่มาเกิดในสวรรค์เนี่ย ต่างก็พรรณนาคุณของพระเจ้าเนมิราชว่าพระองค์ทรงมีพระคุณอย่างนี้อย่างนี้ พวกเรามาเกิดในสวรรค์เสวยทิพยสมบัติได้เนี่ย ก็เพราะว่าอาศัยพระเจ้าเนมิราชนะเป็นอาจารย์เป็นผู้แนะนำเป็นผู้สั่งสอนให้ทำความดีก็พรรณนาคุณของพระเจ้าเนมิราช ท้าวสักกะเทวราชนะได้ยิน ทวยเทพทั้งหลายกล่าวสรรเสริญพรรณนาคุณของ อ่า พระเจ้าเนมิราชเนี่ยก็ได้ตรัส รับสั่งว่า เราอยากจะเห็นพระเจ้าเนมิราช นะที่ว่ามีพระคุณ มากมายเนี่ยพวกเธออยากจะเห็นหรือเปล่านะเทพทวยเทพทั้งหลายก็อยากจะเห็นนะนะ ทีนี้ ท้าวสักกะเทวราชก็ได้รับสั่งให้มาตรีเทพบุตรเนี่ยเอารถมารับพระเจ้าเนมิราชให้ขึ้นไป บนสวงสวรรค์ทั้งมีพระชนอยู่นะโยมนะ ภาษาบ้านเราคือว่าขึ้นไปยังเป็นๆนี่แหละ ยังไม่ตายโยมก็ได้ขึ้นไปชม อ่าสวรรค์ทีนี้ก่อนที่จะไปสวรรค์เนี่ย มาตรีเทพบุตร ก็พาพระเจ้าเนมิราชเนี่ยไปดูนรกแต่ละขุมแต่ละขุมโยม จึงล้วนแต่ น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะเหมือนกับเรื่องในวันก่อนที่ญาติโยมได้ฟังไปเนี่ย แต่ในเรื่องนี้ ท่านจะแสดงละเอียดมากว่า ใครทำกรรมประเภทไหนจึงมาเสวยวิบากกรรมในนรกขุมนี้ขุมนี้นะ อาตมาอยากให้ญาติโยมได้ฟังนะโยมว่าว่าการเกิดในวัฏสงสารเนี่ยมันเป็นทุกข์โยมโดยเฉพาะอบายภูมิเนี่ย ถ้าเราไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ยมันก็น่ากลัวว่าจะต้องไปเสวยกรรมในอบายภูมิ ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งแหละหรืออาจจะหลายชาติด้วยในอนาคตที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เดี๋ยวญาติโยมฟังข้อความตรงนี้ไปเลยนะโยมนะ ท้าวสักกะเทวราชตรัสคุณที่ควรพรรณนาของพระเจ้าเนมิราช อย่างไม่บกพร่องด้วยประการฉะนี้ หมู่เทวดาได้ฟังท้าวเธอตรัสดังนี้ก็ใคร่จะเห็นพระเจ้าเนมิราชอืมที่จริงท้าวสักกะก็พรรณนาคุณ ด้วยนะไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเทวดาโยม จึงทูลว่าข้าแต่มหาราช พระเจ้าเนมิราชเป็นพระอาจารย์ของพวกข้าพเจ้า พวกข้าพเจ้าตั้งอยู่ในโอวาทของพระองค์อาศัยพระองค์จึงได้ทิพยสมบัตินี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายใคร่จะเห็นพระองค์ขอพระองค์ ขอองค์มหาเทวราชเชิญเสด็จพระองค์มา ท้าวสักกะเทวราชทรงรับคำจึงมีเทวบัญชามาตรีเทพสารถีว่าท่านจงเทียมเวชยันตรถ ไปยังกรุงมิถิราเสด็จเชิญพระเจ้าเนมิราชขึ้นทิพยานนำเสด็จมาเทวสถานนี้ มาตรีเทพบุตรรับ เทวองค์การแล้วเทียม รถ ขับไปก็เมื่อท้าวสักกะมี เทพดำรัสอยู่กับเทวดาทั้งหลาย ตรัสเรียกมาตรีเทพสารถีมาตรัสสั่ง และเมื่อมาตรีเทพสารถีเทียมเวชยันตรถ ล่วงไป หนึ่งเดือนโดยกำหนด นับวันในมนุษย์ เมื่อพระเจ้าเนมิราชทรงรักษาโบสถศีลในวันเพ็ญเปิดสีหบัญชรคือประตูนะโยมนะ ด้านทิศตะวันออก ประทับนั่งอยู่ในพระตำหนักคณะอมาตย์แวดล้อมทรงพิจารณาศีลอยู่ เวชยันตรถนั้นปรากฏพร้อมกับจันทรมณฑล อันขึ้นแต่ปราจีนโลกธาตุนี่คือทางทิศตะวันออกนะ ขณะที่พระจันทร์ขึ้นในวันเพ็ญนะเวชยันตรถก็ปรากฏ ลอยในอากาศพร้อมกับพระจันทร์ ชนทั้งหลายกินอาหารเย็นแล้วนั่งที่ประตูเรือนของตนของตนพูดถึงถ้อยคำอันให้เกิดสุขก็พูดกันว่าวันนี้ พระจันทร์ขึ้นสองดวงลำดับนั้นเทพ พรตนั้นก็ได้ปรากฏแก่ประชุมชนผู้ สังสนทนากันอยู่มหาชนกล่าวว่านั่นไม่ใช่พระจันทร์รถนะ ในเมื่อเวชยันตรถ เทียมสินทบ นับด้วยพันคือม้าทิพย์โยมม้าสินทบนะ มีมาตรีเทพบุตรขับปรากฏแล้วในขณะนั้นจึงคิดกันว่าทิพยานนี้ มาเพื่อใครหนอลงความเห็นว่าไม่ใช่มาเพื่อคนอื่น พระราชาของพวกเราเป็นธรรมิกราช องค์สักกะเทวราชจะส่งมาเพื่อพระราชานั้นเองเทพรถนี้สมควรแก่พระราชาของพวกเราแท้ ฉะนี้แล้วก็ร่าเริงยินดีกล่าวคาถา ว่า เกิดพิศวงขนพองขึ้นในโลกแล้วหนอรถทิพย์ปรากฏแก่พระเจ้าเวเทหรัฐผู้มียศ อืมโยม ก็เมื่อมหาชนกล่าวอย่างนี้มาตรีเทพบุตรมาโดยเร็ว กลับรถ จอดท้ายรถที่พระสีหบัญชรจอดท้ายรถเทียบประตูเลย ทำการจัดแจงให้เสด็จขึ้นแล้วได้เชิญพระเจ้าเนมิราชเสด็จขึ้นทรง ดังที่พระศาสดาตรัสว่าเทพพระบุตรมาตรีผู้เป็นเทพสารถีมีฤทธิ์มากอัญเชิญเสด็จ พระเจ้าวิเทหรัฐ ผู้สงเคราะห์ชาวเมืองมิถิลาว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐผู้เป็นใหญ่ในทิศ ขอเชิญเสด็จ มาทรงรถนี้เทพเจ้าชาวดาวดึงส์พร้อมด้วยพระอินทร์ ใครจะเห็นพระองค์ประชุมคอยเฝ้าอยู่ณเทพสภาชื่อสุธรรมา รออยู่ที่ศาลาสุธรรมานะ พระเจ้าเนมิราชได้ทรงสดับ คำนั้นมีพระดำริว่าเราจักได้เห็นเทวโลกซึ่งยังไม่เคยเห็น มาตรีเทพบุตรจักสงเคราะห์เราเราจักไปตรัสเรียกนางในและมหาชนมาตรัสว่าเราจักไปไม่นานนัก ท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทจงทำบุญทั้งหลายมีการให้ทานเป็นต้นตรัสชนี้แล้วเสด็จขึ้นทิพยรถ ดังที่พระศาสดาตรัสว่าลำดับนั้นพระเจ้าวิเทหิรัตผู้สงเคราะห์ชาวมิถิลาผู้เป็นประมุข รีบเสด็จลุก จากอาสน์ขึ้นสู่รถมาตรีเทพสารถีได้ทูลถามพระเจ้าวิเทหราชผู้เสด็จ ขึ้นทรงทิพยศแล้วว่า ข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐผู้เป็นใหญ่ในทิศทางไปสถานที่อยู่ของเหล่าสัตว์ ผู้ทำบาปทางหนึ่ง ทางไปสถานที่อยู่ ของเหล่าสัตว์ผู้ทำบุญทางหนึ่ง จะโปรดให้ข้าพระองค์นำเสด็จไปทางไหน ลำดับนั้นพระราชามีพระดำริว่าสถานที่ทั้งสอง เรายังไม่เคยเห็นเราจักดูทั้งสองแห่ง คือสวรรค์ก็ไม่เคยเห็นโยมอบายภูมิคือนรกก็ยังไม่เคยเห็นนะนะ ดูก่อนมาตรีเทพสารถี ท่านจงนำเราไปโดยทางทั้งสองคือทางไปที่อยู่ของผู้ทำบาป และทางไปที่อยู่ของผู้ทำบุญ ลำดับนั้นมาตรีเทพบุตร ทูลว่าข้าพระองค์ไม่อาจจะแสดงสถานที่ทั้งสองในขณะเดียวกัน จึงได้ทูลถามพระองค์เมื่อจะทูลถามจึงกล่าวคาถาว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐ ผู้เป็นใหญ่ในทิศ ทางหนึ่งเป็นที่อยู่ของผู้ทำบาป ทางหนึ่งเป็นที่อยู่ของผู้ทำบุญ จะโปรดให้ข้าพระองค์นำเสด็จไปทางไหนก่อน ลำดับนั้นพระเจ้าเนมิราชมีพระดำริว่าเราจักไปเทวโลกแน่แต่จักดูนรกก่อนจึงตรัสว่า เราจะดูนรกอันเป็นที่อยู่ของเหล่าสัตว์ผู้ทำบาปสถานที่อยู่ของเหล่าสัตว์ผู้มีกรรมหยาบช้าและคติ ของเหล่าชนผู้ทุศีลก่อน อืมคนทุศีลทำกรรมแล้วไปเสวยบาปกรรมนะ ที่นี่ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างไรนะ ทุศีลท่านบอกว่าคฤหัสถ์ผู้ทุศีลในบทว่าทุศี ลานังได้แก่ ของคฤหัสถ์ทุศีลของสมณะทุศีล ผู้ทำบาปด้วยอำนาจอกุศลกรรมบทสิบนะ ความว่าเราจะดูที่เกิดของคนทุศีลเหล่านั้น ลำดับนั้นมาตรีเทพสารถีได้แสดงแม่น้ำเวตรณี แด่พระเจ้าเนมิราชก่อน พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศความนั้นจึงตรัสว่า มาตรีเทพสารถี ได้แสดงแม่น้ำเวตรณีก็คือน้ำเค็มหวายหนามซึ่งโยมฟังไปในวันก่อนนะ ซึ่งข้ามยากประกอบด้วยน้ำแสบเผ็ดร้อนเดือดพล่านเปรียบด้วย เปรียบดังเปลวเพลิงแด่พระเจ้าเนมิราช ตรงนี้ก็ความเป็นอย่างไร ท่าน พรรณนา ตรงนี้นะท่านบอกว่า เวตรณีนั้นดาดาษไปด้วยเครือเลื้อย อันมีหนามประมาณ เท่าหอก หนามใหญ่เท่าหอกนะโยมนะ มีเพลิงลุกโพลง ข้างบนสัตว์นรกเหล่านั้นต้องอยู่ในเวตรณีนั้น หลายพันปีเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ในเพราะเถาวัลย์ มีหนามแหลม มีคมอันคมกริบมีเพลิงลุกโชติช่วง มีหลาวเหล็กลุกโพลงประมาณเท่าลำตาลตั้งขึ้นภายใต้เถาวัลย์เหล่านั้น สัตว์นรก ทั้งหลายยังการให้ล่วงไป นานมากพระจาก เถาวัลย์ตกลงที่ปลายหลาวเดี๋ยวมีร่างกายถูกหลาวแทงไม่อยู่ในหลาว นานดุจปลาที่เสียบไว้ในไม้แหลมย่างไฟ หลาวทั้งหลายลุกเป็นไฟสัตว์นรกทั้งหลายก็ลุกเป็นไฟ ก็ภายใต้หลาวทั้งหลายมีใบบัวเหล็กแหลมคม ดุจมีดโกนลุกเป็นไฟอยู่หลังน้ำสัตว์นรกเหล่านั้น พลาดจากหลาวทั้งหลายตกลงในใบบัวเหล็กเสวยทุกขเวทนานาน แต่นั้นสัตว์นรกเหล่านั้นก็ตกในน้ำแสบ แม่น้ำก็ลุกเป็นไฟแม้สัตว์นรกทั้งหลายก็ลุกเป็นไฟ แม้ควันก็ตั้งขึ้น ก็พื้นแม่น้ำภายใต้น้ำดาดาษไปด้วยเครื่อง ประหารอันคมกริบ โยมสัตว์นรกเหล่านั้นก็จมลงในน้ำด้วยคิดว่า ใต้น้ำจะเป็นเช่นไรหนอ คืออยากจะหนีลงไปสู่ใต้น้ำนะก็เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่เพราะเครื่องประหารอันคมกริบ อันคมกริบนะ สัตว์นรกเหล่านั้นไม่สามารถจะอดกลั้นทุกข์ใหญ่นั้นก็ร่ำร้องน่ากลัวมากกระแสน้ำบางครั้งก็ ไหลลอยไปตามกระแส บางครั้งก็ทวนกระแสลำดับนั้นนายนิรยาบาล ผู้อยู่ที่ฝั่งก็ซัดลูกศรมีดโตมอนหอกแทงสัตว์นรกเหล่านั้นดุจปลา สัตว์นรกเหล่านั้น ถึงทุกขเวทนาก็ร้องกันลั่นลำดับนั้นนายนิรยาบาล ก็เอาเบ็ดเหล็กที่ลุกเป็นไฟเกี่ยวสัตว์นรกเหล่านั้นขึ้นโยมนึกถึงเมื่อวันก่อนนะในสูตรพระบาลีที่ อาตมาอ่านให้ญาติโยมฟังในเทวทูตสูตรนะโยมนะที่ว่านายนิรยาบาลเนี่ยจะเอาเบ็ด เกี่ยวสัตว์นรกดึงขึ้นมาคร่ามาให้นอนบนแผ่นดิน เหล็ก ที่ลุกเป็นไฟโชติช่วงยัดก้อนเหล็กที่ลุกแดงเข้าปาก พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นเหล่าสัตว์ผู้ถูกทุกข์ใหญ่เบียดเบียนในเวตรณีนาทีก็สะดุ้งกลัวตรัสถามมาตรีเทพสารถีว่า สัตว์เหล่านี้ได้ทำบาปกรรมอะไรไว้มาตรีเทพสารถีได้ทูลถวายพระ พยถวายพยากรณ์ให้ทรงทราบ ว่า สัตว์เหล่าใดเมื่อยังอยู่ในมนุษย์โลกเป็นผู้มีกำลัง มีบาปธรรมเบียดเบียนด่ากระทบผู้ที่หากำลังมิได้ สัตว์เหล่านั้นมีกรรมหยาบช้ากระทำบาปจึงตกลงในเวตรณีนาที อืมตอนนี้โยมฟังไว้นะโยมที่จริง หมายถึงพวกที่ชอบเบียดเบียนสัตว์ที่มีกำลังสู้ตนไม่ได้นะเช่นพวก นักล่าสัตว์ นักเล่นกีฬาฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์ พวกนี้แหละโยม นะชอบเบียดเบียนให้เขาได้รับความเจ็บปวดตัวเองก็มีความสุขสนุกสนาน ไปทำร้ายร่างกายชีวิตเขาซึ่งเขาไม่มีกำลังที่จะสู้ได้นะโยมนะโดยมากเน้นการทำลายชีวิตของผู้อื่น เบียดเบียนทรมานชีวิตของสัตว์อื่นนะโยมพวกนี้ใจไม่มีกรุณาเนี่ย มีความหยาบช้า อ่าทางกายเนี่ยก็จะตายแล้วไปตกที่เวตรณีนรกนี่แหละ มาตรีเทพสารถีทูลพยากรณ์ปัญหาแด่พระเจ้าเนมิราชอย่างนี้แล้วเมื่อพระเจ้าเนมิราชได้ทอดพระเนตรเห็นเวตรณีนรกแล้ว ก็ทำประเทศนั้นให้อันตรธานไป แล้วขับรถไปข้างหน้า แสดง ที่เป็นที่สัตว์ มีสุนัขเป็นต้นเคี้ยวกิน อีกขุมหนึ่งนะ อันพระเจ้าเนมิราช ทอดพระเนตรเห็นที่นั้นแล้วก็ทรงกลัว ตรัสถามปัญหาได้ทูลพยากรณ์แล้ว ดังที่พระศาสดาได้ทรงตรัสว่า พระราชาตรัสว่าสุนัขด่าง สุนัขแดงฝูงแร้งฝูงกาน่ากลัวเคี้ยวกินสัตว์นรกความกลัวปรากฏแก่เราเพราะเห็นสัตว์เหล่านั้นเคี้ยวกินสัตว์นรก เราขอถามท่านสัตว์เหล่านี้ที่ฝูงกาเคี้ยวกินได้ทำบาป อะไรไว้ มาตรีเทพสารถีอันพระเจ้าเนมิราชตรัสถามแล้วได้ทูลพยากรณ์วิบาก ของเหล่าสัตว์ผู้ทำบาป ตามที่ได้ทราบแด่พระเจ้าเนมิราชผู้ไม่ทรงทราบว่าสัตว์เหล่าใดเหล่าหนึ่งเป็นผู้ตระหนี่เหนียวแน่น มีบาปธรรมมักบริพาทเบียดเบียนด่ากระทบสมณพราหมณ์สัตว์เหล่านั้น มีกรรมหยาบช้า กระทำบาปจึงถูกฝูงกาเคี้ยวกินนะคือถูกพวกฝูงสัตว์ในนรก มาเคี้ยวกินเนื้อโยมเพราะว่าตระหนี่เหนียวแน่นด่าว่าสมณพราหมณ์ผู้มีศีลนะโยม อันนี้ก็เป็นความทุกข์โยม ของการเวียนว่ายตายเกิดตอนนี้ท่านจะ ขยายข้อความว่า บทว่าสุนัข สุนัข สวาลาความว่ามีสี มีสีด่างและมีสีขาวสีดำสีเหลืองท่านแสดงสุนัข ไว้ห้าสีอย่างนี้ได้ยินว่าสุนัขเหล่านั้นตัวโตเท่าช้าง ไล่ติดตามสัตว์นรกที่แผ่นดินเหล็กอันลุกโพลงดุดไล่เนื้อกัดเนื้อเป็นชิ้นแล้วยังสรีระ สามคาวุธของสัตว์นรก ให้ล้มลงบนแผ่นดินเหล็กอันลุกโพลงเอาขาหน้าทั้งสองเหยียบอก ของสัตว์นรกผู้ร้องรั่นอยู่ ถึงเนื้อกินให้เหลือแต่เยื่อในกระดูก แห่งสัตว์ผู้มีบาปธรรม แต่นั้นมาตรีเทพสารถียังประเทศนั้นให้อันตรธาน ขับรถไปข้างหน้า สัตว์นรก ทั้งหลาย เหยียบแผ่นดินเหล็ก ก้าวโยดลุกโชติช่วงนายนิรยาบาลติดตามไปประหาร ประหารแข้ง ด้วยท่อนเหล็กอันลุกโพลงประมาณเท่าลำตาล้มลงโบยด้วยท่อนเหล็กนั้น ให้เรียรายเป็น จุนวิจุนไปโยมไม่ใครตีให้ เลือดเนื้อกระดูกกระจัดกระจายไปงั้นเถอะโยมพระราชาเนมิราชทอดพระเนตร เห็นดังนั้นทรงสะดุ้งกลัวเมื่อจะตรัสถามมาตรีเทพสารถีจึงตรัสว่า สัตว์นรกเหล่านี้มีร่างกายลุกโพลงเดินเหยียบแผ่นดินเหล็ก และนายนิรยบาลโบยด้วยท่อนเหล็กแดงความกลัวปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปของสัตว์นรกเหล่านั้น ดูก่อนมาตรีเทพสารถีเราขอถามท่านสัตว์นรกเหล่านี้ทำบาปอะไรไว้ จึงถูกเบียดเบียนด้วยท่อนเหล็กนอนอยู่มาตรีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัส ถามตามที่ทราบ วิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลายแด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่าสัตว์เหล่าใดเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลก เป็นผู้มีบาปธรรมเบียดเบียนด่ากระทบชายหญิงผู้มีกุศลธรรม คนที่มีศีลมีธรรมเข้าวัดฟังธรรมอุบาสกอุบาสิกานะโยมนะ คนเหล่านี้ก็ไปด่าว่าไปเปรียบเปรยไปดูถูกดูหมิ่นดูแคลนคนมีศีลนะ เนี่ย ทีนี้เป็นอย่างไรสัตว์เหล่านั้นมีกรรมหยาบช้ากระทำบาปกรรมแล้วจึงถูกเบียดเบียนด้วยท่อนเหล็กนอนอยู่ อืมโยมฟังไว้ก็แล้วกันบุคคลที่ชอบด่า ผู้ที่มีศีลมีธรรมนะกระทบเปรียบเลยโยม แกล้งรังแกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนะ คล้ายๆกับว่า คนดีมีศีลถูก เบียดเบียน คนดีมีศีลถูกแกล้งอย่างนี้ไอ้คนที่มาเบียดเบียนคนมีศีลมาแกล้งคนมีศีลเนี่ย ก็จะต้องตกนรกขุมนี้โยมอันนี้ก็เป็น ความน่ากลัวของอบายภูมิ โดยเฉพาะนรกภูมินะ ถ้าหากว่าเรายัง ไม่ปฏิบัติบรรลุเป็นพระ อริยบุคคลเนี่ยหรือตรัสรู้อริยสัจสี่โอกาสที่เราจะพลัดพลู ไปเป็นคนชั่วแล้วก็มาเกิดในนรกขุมนี้ก็มีอยู่นะโยมนะ โยมฟังแล้วก็พิจารณาดู วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร